มาพบเรื่องดีๆกับวิทยาศาสตร์ลาวนะครับกฎ ของความเป็นจริงครับ ก็ไล่กันยาวๆเลยครับมาทำกัน ยาวๆกันเลยว่าไล่ๆคลิป ช่วงที่ว่าสมองกำลังลื่น <laughs> คือดนซอดปีกับประวัติการศึกษามาเรื่องนี้จนว่า ได้มาพบกับตัวเอง และก็เปลี่ยนตัวเองได้ โดยการนอนจินตนาการก่อนนอนจนสุดท้ายครับจำได้ว่า43 ปีของชีวิตที่ผ่านมาเกิดจากจินตนาการก่อนนอนทั้งหมด นะครับและก็เลยศึกษาวิทยาศาสตร์ศึกษากับ เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองในทุกๆด้านครับเกี่ยวกับจิตวิทยา ศึกษามาจนรู้ว่ามันตรงกันหมดเลยกับที่พบมาเองที่3 ปีนั้น ก็เลยกล้ามาเล่งกันลงโยนไปเลยครับก็เกือบปีเลยรู้สึกว่าเล่งเรื่องนี้มาครับเริ่มเล่งจากกฎแรงดึงดูดครับ ก็เปลี่ยนมาเรื่อยจนว่าตัวเองมาค้นพบมาตื่นรู้กับทางจิตวิญญาณ เพราะว่า คนเดียว มาศึกษากฎแรงดึงดูดหรือว่าการพัฒนาตนเองนี่ครับ ค้นพบจิตวิญญาณตัวเอง ส่วนมากจะมีอะไรที่ว่า ติดตัวเรามา แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้เลยครับมาบอกผู้คน เพื่อเขาได้พัฒนานะครับ คนเราก็ติดทุดคืออะไรครับเงินใช่ไหมครับ ยิงยากได้ยิงไม่ได้ครับ นั่นแหละครับคือกฎแต่ว่า เราส่วนมากก็คือเดินสวนทางครับพอมีความยากได้พอเราคาดนะครับยิงคาดยิงไม่ได้นะครับ นี่แหละครับกฎ คิดได้ได้นั่นครับรู้สึกอะไรได้ไอ้นั่นจำมาเลยนะครับรู้สึกคาดได้คาด เมื่อใดที่เราลายลานะครับหาเงินเงินจะยิงออกห้างครับ เพราะเงินคือพลังงานครับ พลังงานตรงไหนเงิน นะครับอย่าบอกว่าหายากครับ ถ้าเรามีความคิดมีความรู้สึกว่าหายากจะหายากเลยครับเงินอยู่ทุกทีครับเงินเป็นสิ่งง่ายที่สุดบนโลกใบนี้ เชื่อไหมครับว่าเงินเป็นสิ่งง่ายที่สุดบนโลกใบนี้ เงินอยู่ทุกทีครับ ข้างโน้นก็มีครับ อากาศก็มี ในอากาศนี่ครับเพราะนี่ครับเราไปจับเงินในอากาศได้เลยครับ คนทำช่อง YouTube ครับ ทำคลิปเดียวกับมาอะไรได้ทาง เฟซบุ๊กครับนั่นคือคนที่จับเงินในอากาศครับใต้ดินก็ยังมีครับ เงินมีตัวแห้งครับ ในลูกเครือยังมีเลยกับเงินในโยดเลี้ยงในโยดไม้ก็มีครับ ข้างโน้นก็มีครับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับทางหลวงนี่ครับก็ตัดหญ้าก็ได้ข้างโน้นเพกับต่างเพ มาตัดมาที่โชคกล้วยกับต่างเพครับเงินทุกทีกับเงินอยู่ทุกทีเงินห้าง่ายครับในข้าหญ้าก็มีครับเงิน ในใบไม้มี ในฟักข้าวโพดมีครับในน้ำมีครับ บนเจ้าควายก็มีครับบนโดเปล่าก็มีครับโดมากก็มีครับย่างเป้แบบนั้นเลยไม่มีตรงไหนไม่มีเงินนะครับตรงไหนไม่มีตรงไหนที่หาเงินไม่ได้ครับ เงินเป็นสิ่งง่ายที่สุดนะครับ ตรงนี้ต้องลัดมาเรื่องเงินก่อนเลย โดยเปลี่ยนสมองอะครับเป็นคนสำเร็จนะ กันนั่นแหละครับเงินเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับต่อความสำเร็จในชีวิต มันจะปลดล็อกได้เกือบทุกเรื่องว่าพนันว่านะครับ ถ้าเรามีเงิน นี่เลยครับ จงสร้างความเชื่อเกี่ยวกับเงินให้ได้นะครับ สร้างความเชื่อเกี่ยวกับเงินให้ได้ว่าเงินหาง่ายก่อนครับ อันดับแรก อยากศึกษาต่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ